ในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองวิเคราะห์นะฮะเครื่องดื่มชูกำลังนะผมว่าตอนนี้ กระแสกำลังมานะข่าวกำลังมาเลยนะครับ แล้วก็ มีอะไรกระทบหรือเปล่านะฮะกับ CBG แล้วก็ OSP เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัวแรกนะครับก็คือ CBG นะฮะนี่เป็นกราฟ day กราฟ day ก่อนหน้านี้นะฮะ CBG ลงมาเยอะนะครับ ลงมาถึง ยี่สิบเก้า บาท แล้วก็มีการดีดกลับขึ้นไปที่ เก้าสิบ นะครับ ก่อนที่จะลงมาอีกนะฮะลงหล่นลงมาประมาณ สี่สิบหก บาทกว่าๆแล้วก็ดีดกลับขึ้นไปฮะทำนักลงทุนแบบงงเลยนะครับ แต่เราดูภาพใหญ่ตรงนี้เห็นไหม ภาพใหญ่ตรงนี้ก็เป็นขาขึ้นนะครับอ่า ชุดนี้นะครับ ชุดนี้ก็เป็นขาขึ้นแล้วก็พักเห็นไหมฮะ อันนี้ทำได้ดีมากเลยนะครับ ขึ้นพักแล้วก็ขึ้น คือต้องบอกนะครับว่าเวลาขึ้นแล้วมันชันมากอะนะดูอันดับแรกดูดูความชันชุดนี้นะครับ เส้นนี้ แล้วก็ความชันชุดนี้ คุณจะเห็นว่ามันชันขึ้นเยอะเลยเห็นไหม นะเวลาที่หุ้นมันเกิดความชันขึ้นสูงๆแบบนี้ ให้ระวังไว้เลยว่ามันกำลังจะพักตัวนะครับ คืออันดับแรกเนี่ยลองตี trend line รอเลยนะฮะแล้วก็มี speed line ขึ้นมาอย่างเงี้ย แบบนี้แปลว่าใกล้จะจบละมันกำลังจะพักตัวนะครับ ซึ่งมันก็พักแล้วเห็นไหม แล้วตรงนี้นะฮะตรงนี้ก็ชันเหมือนกันนะครับ ชันอยู่แต่ยังไม่ชันมากเท่าไหร่นะถือว่าชันอยู่นะฮะแต่ยังไม่ชันมาก เดี๋ยวมันจะมีช่วงชันมากๆ ก่อนที่มันจะพักตัวอีกรอบ นะครับอ่าโดยภาพรวมนะฮะ CBG ค่อนข้างสวยนะครับ ขยายดูช่วงนี้นะฮะเนี่ยค่อนข้างสวยนะครับ ก็ ในทิศทางนะ น่าจะยังคงไปต่อนะครับ ไปต่อก็คือไปในทิศทางของขาขึ้นนั่นแหละ ขึ้นไปเรื่อยๆเลย ตอนนี้ไม่น่าจะมีแนวต้านแล้วนะครับ เพราะเป็น all time high ก็จะสร้าง all time high ไป เรื่อยๆนะฮะอ่า volume นะครับ เนี่ยเห็นไหม ตอนที่เขากำลังพักตัวตอนนี้มี volume เข้ามาในช่วงของต้นเทรนที่มีการพักตัวเลยนะ แล้วก็โอ้เขาใส่มาก่อนตั้งนานนะฮะก่อนที่ราคาจะดีดนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับนะถ้ามี volume มาสนับสนุนเนี่ยก็อาจที่จะต้องรอ ระยะหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก่อนที่ราคาเขาจะดีดไป เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวหนึ่งนะฮะก็คือ OSP นะครับ แล้วก็ขอขยายดูภาพรวมก่อนนะครับ อ่าภาพรวมเนี่ยคล้ายๆกันกับ CBG นะครับ OSP มีการวิ่งขึ้นมาแล้วก็ลงไปในช่วงของเดือนมีนา ตอนนี้ลงไปประมาณเท่าไหร่ ยี่สิบเจ็ดจุดสองห้า นะครับ ก่อนที่จะดีดกลับขึ้นมา แต่การดีดกลับขึ้นมาในครั้งนี้เนี่ยยังทำไม่ top form เท่ากับ CBG นะฮะนะก็ดีดแล้วก็กำลังอยู่ในช่วงของการพักอยู่ การพักช่วงนี้นะครับ ถ้าให้ดีแล้วก็ให้ top form นะครับ ตัว OSP จะต้องทำราคาได้เหนือ สี่สิบสามจุดห้า นะฮะ เลขนี้เลยนะฮะ สี่สิบสามจุดห้า ก็คือเหนือไฮเดิมที่ทำเอาไว้ในรอบนี้ พอขึ้นไปได้ก็จะทะลุแล้วก็วิ่งไปต่อนะครับ ถ้าเกิดเรามาดูแคบๆโซนนี้นะนะครับ เราก็จะเห็นว่าเห็นไหมราคาเนี่ยขึ้นมาดีนะฮะ แล้วช่วงนี้เป็นช่วงของการพัก พักและตอนนี้ก็กำลังจะฟอร์มตัวใหม่นะครับ ถ้าเกิดเรามองดูภาพแคบโซนนี้นะครับ เราตีแค่โซนนี้นะฮะ จุดเนี้ยนะครับ จุดนี้จะเป็นจุดซื้อนะครับ อ่า จุดซื้อก็ที่ สี่สิบเอ็ด บาท เพราะว่าเป็นจุดที่ขึ้นมาทำไฮ และก็โลจุดนี้นะครับ ไม่ได้ทำต่ำลงนะฮะ ก็คือมีการขยับโลขึ้น แล้วก็มีการ break high ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นจุดตรงนี้จะเป็นจุดซื้อที่ดีนะครับ และจุดซื้อถัดไปก็จะเป็นจุดที่ราคาเขาเหนือ เหนือตรงนี้นะฮะ ก็คือ สี่สิบสามจุดห้า นั่นเองนะครับ ตรงนี้ต้องติดตามอย่างใกล้ชิด อ่า นี่นี่ไง นี่ไง เห็นไหม ตรงนี้มี volume เข้ามา support เนี่ย อยู่ดีๆ เป็น volume โดดขึ้นมาเลยนะฮะ เนี่ย โดดขึ้นมาที่แท่งนี้เลย โอ้โห สุดยอดมากนะครับ ก็อ่ะ รอติดตามดูนะครับ สวยทั้งสองตัวนะฮะ อ่า ระหว่าง OSP กับ CBG นะครับ OSP เป็นต้นเทรนด์นะครับ ส่วน CBG ก็ไปแล้วนะฮะ ไปแล้วแต่ก็ยังเป็นทิศทางของขาขึ้นอยู่นะครับ ก็ติดตามกันได้นะครับ สำหรับในคลิปนี้นะฮะ ใครมีคำถามอะไรหรือจะแนะนำอะไรเข้ามาหรือว่าผมพูดผิดพลาดอะไรประการใดนะครับ ติชมเข้ามาได้นะครับ ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ